กอไก่
นี่นักเรียน
ขอไข่อยู่ในเรา
แม
ขอขวด่ของเรา
ตายตายตาย
ขอควยเข้านา
ว้า
ขอคนครึ่งทางขอละครังตั้งฝางองูใจกล้าจอจานใจดีจอชิงตีดัง
ได้หน่อยพูดนี่ไหม
ไม่ยังเก็บมาเนี่ย
เอาให้มันครบเลยบอลโอ้ย
นักเรียน ทั้งหมดแถวตรง
คุณครูจะเฝ้าทาลาเนี่ย โอ้
โอ้ย
ยับไป
ได้มันซ่าเนาะ
เดี๋ยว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 
ยับมาอีก
นักเรียนทั้งหมดแถวตรง เด็กหญิงส้มทำไมไม่ตรงเหมือนเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กหญิงแต้ทำไมล้ำหน้าจังเลยนะฮะอย่าล้ำหน้าหมู่สิ
เออ
เออ
หมายถึงปลายเกิบเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ครูหมายถึงว่ายืนดีๆเออต้องอกผายไหล่ผึ่งการเป็นนักเรียนมันค่อยสง่างามเออ
เด็กชายนนท์
เออ
ครับครู
ทำไมล้ำหน้าเด็กชายฮอตดี้ล่ะ เก็บพุงด้วย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันเด็กหก
เออ บ่ได้ครบดิ
เด็กชายพง
นักเรียนไปใส่เบิด
เด็กชายพงศกรไปใส่
เด็กชายพงศกรเหี่ยวเซบอลครับ ตอนนี้กำลังไป้
โอ
ไปเปลี่ยนกางเกงในอยู่ครับ
แมนครับ
ก็เลยก็เลยมาโรงเรียนสวย
แมนครับผม
แมน
โอ้เด็กๆวันนี้กินข้าวมาครบทุกคนไหม
กินแล้วครับเป็นบางคนบางคนก็บ่ทันกินครับ
โอ้รู้ไหมว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นอาหารที่มีประโยชน์ทุกคนต้องกินข้าวเช้าก่อนมาโรงเรียน
โอ้
เพราะฉะนั้นถามก่อนก็แล้วกันว่าแต่ละวันคุณกินอะไรมาโรงเรียนก่อนมาโรงเรียน
ใช่
เด็กชายแมนก่อนมาโรงเรียนเธอกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับข้าวจี่ครับ
กินข้าวกี
เขากี้
เด็กหญิงแต้วกินข้าวกับอะไรก่อนมาโรงเรียน
โอ้
ตอบไหม
เสียงบ่ใส่ไม่แล้วเนี่ย
เอาไหม
เอาไหมพี่น้องไม่ได้ยิน
กินข้าวกับอะไรก่อนมาโรงเรียน
ต้มอึ่งค่ะ
โอ้ว่าแล้วทำไมหน้าเธอไข่คืออึ่งขึ้นทุกวันเลยเด็กชายท็อปนรากรกินข้าวกับหมูกระทะก่อนมาโรงเรียนใช่ไหม
ตามนั้นเลยครับผม
เด็กหญิงส้ม
กินข้าวกับขั้วกี้หลีดค่ะ
ครูยังไม่ได้ถามเลย
เอา เอาก็คำถามเดียวกันไม่ใช่เหรอคะครู
ไม่ไม่ไม่มันมันมันหลายคนแล้วครูนุเปลี่ยนคำถามหน่อยไปเออ
เด็กหญิงส้ม
ค่ะ
ดูมือสิ
อือฮึ
มือหยาไหม
โอ้
อันนี้มือนิ่มมากเลย
โอ้
นิสัยไม่ดี ไม่รู้จักช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
เอาเนี่ย
เมียบัด
เด็กหญิงลูกกอล์ฟเอามือมาดูสิ นี่ไม่รู้จักช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
เอาคือวางสั้นเลยเนี่ย
มือนิ่ม มือนิ่ม อันนี้นี่ เออ อันนี้ได้
เป็นยังอ่ะ
ไปจับอะไรมา
เออ
มันสักคู่มันสัก
เดี๋ยว
ซักผ้าไม่ใช่ซัก
เออกระซักผ้า
ซัก
เออ
นั่นแหละ
ก็บอกสิ
ซักผ้า
ผมกับว่าซักผ้าได้หรอ
ดูดิ
เออ
ซักผ้าไม่ใช่ซัก
นี่ นี่คนช่วยเวียกช่วยงานพ่อแม่ต้องมืออย่างนี้สิหยาหยา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ฮะ
ผมกับซักคือกัน
โอ้ยเนาะ
เด็กชายนารากรเอามือมาดูซิ
เออ
ว่าคู่นี้แปลกๆแปลกนะเนี่ย
โอ้ ย ไม่ยังเลยคือว่า
ไอ้
โอ้ย
เอออันนี้ดีมากเลยนะน้องเขาเป็นคน
ไอ้ ครูเราเป็นกระเทยบ่ครับ
เราเป็นกระเทย
เราบ่เป็นกระเทยบ่ครับ
เราเป็นผู้แม่
เป็นผู้แม่เอ้าผู้แม่ก็แสดงว่าเป็น
เด็กชายนนท์
ครับครู
ฉันมาเป็นผัวเมียฉันมีผัวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มานี่
ว่า
ผมลืมบอกว่าครูนี่เป็นหมอดูอ่ะดูดูนะดูนะจะดูดูให้ครูนุนะเออมานี่นี่ดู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 จากลายเส้นนี่เห็นไหมมาดูลายมือครูนุนี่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 
เออ เอาแล้ว
เออนี่
หล่อเบิ้งไล่มือข่อยแล้ว
ครูครูนุนี่ดูจากเส้นเนื้อคู่เห็นไหมนี่
เออ
ดูดูในกล้อง
เป็นจังได
ข่อยมีเนี่ยครูพระเฒ่า
เลยเนี่ย เนื้อคู่เขาจะกำลังจะมาบรรจบกันเป็นมือกอง
เออ อู้ครูครูครูผมมีเซน
เขาเขาเป็นมือกอง
เออ
อยู่หมอลำคณะหนึ่งแบบอุ้ยเป็นลายมือทุ่มเลยนะนี่
เหรอ
ใช่ลายมือแบบทุ่มเลย
ครูครับองค์ลงแล้วครูผมก็เห็นครับนี่นี่
เออและที่สำคัญตอนนี้นี่โอนไว้อีกลายมือนี่โอนไว้อีกต่างหาก
ครูครูครูครับครูครับตรงนี้มันมีเส้นแทรกดาวเพดานเข้ามาแทรกครับครู
นี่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 
พี่น้องอย่าเชื่อนะหมอดูคู่กับหมอเดา
ครูเส้นนี้น่ะ
เออ
มีมือกล้องเข้ามาด้วยนะ
โอ้มีกล้องเข้ามาอีก
เฮ้ยเฮ้ยมีเส้นหอมด้วยเส้นหอมเคยหอมแก้มกันใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เคยหอมแก้มมือกล้องใช่ไหมครับครู
หยอกหยอกซื้อ
โอ้นี่นี่ดูนะอันนี้เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองมีมือที่สามเข้ามาอีกตอนนี้จริง
เออ
ๆคือมีมือที่สาม
ๆมือ มือที่สามนี่รู้สึกว่าจะเป็น
เป็นใคร
แดนเซอร์น้องใหม่เป็นมือที่สามเข้ามาลองจะลองกำมือเบิ่งกำกำกำเข่ากำมือไปกำเออ
แต้วแต้วแต้ว
เออเอาเอานิ้วซี่ออกเออเบิ่งเด้ออ่านิ้วนี้ออกมาออกมาเด้ออุ้ยดวงเจ้าข่อยบอกเลย
เป็นยังไงเท่า
เป็นจังได
เสียคนไง
โอ้มันเป็นเรื่องปกติบ่
เด็กหญิงแต้วคู่เป็นตะคุยเขี้ยวแท้
คือว่าซั่น
อะไรนะเด็กชายแมน
เด็กชายแมน
ครับ
เดินทางมาไกลนะเรา
ทำไมล่ะครับ
อย่าพูดพล่อยๆนะ
ครับผมขอโทษ
ไม่ไกลธรรมดาค่ะ ไกลแล้วก็มาสวยด้วยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวครูเดี๋ยวครูจะจับเธอสไลด์หนอนนะ
วี
โอ้ยอะไรคือสไลด์หนอน
อะไรคะครู
ครูสไลด์หนอนคืออะไรครับ
อะไรนะ
สไลด์หนอน
จมูกไงมันเหมือนหนอนก็เลยแบบ
อ๋อ สไลด์หนอน
แต้ว
เด็กชายฮอตดี้สนใจไหม
อันผมบ่รู้จักดอกครับแนวจังซั่น
เออ
ครูยามใดสิเรียนหนังสือก็เดี๋ยวนี้
เอากระถาอยู่ดิเพราะเนี่ยมาโคบกันเรียนมาได้เด้มันจะสอนหลายรอบไม่ได้
โอ้ เด็กชายพงศกรนั่นติ
แมนมันต้องรอมาให้ครบทีมก่อน
แล้วง่ายบ่น้อฮักอะไรดังว่าหั่นนี่แหม
โอ้ย
เด็กชายพงศกรบอกว่าให้เรานำไปก่อนเลย เดี๋ยวนำก้นมาว่าสั้น
อ๋อ
อืมให้เต้ยท้าเลยว่าสั้น
โอ้ให้นักเรียนเต้ยท่า
ใช่
ค่ะ
วันนี้ใครร้องเพลงเป็นบ้างยกมือขึ้นใครร้องเพลงได้ยกมือ
เพลงใด
ใครร้องได้ครูนุแจก หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวนี้เลย
คุณครูคะ
ว่าไปเออ
คือยกมือพร้อมกัน
เพลงได้ เพลงได้ชื่อเพลงเพลงของใครคะ เพลงได้
โอ้ ย
โอ้ยเนาะ
ซิงเกิลใหม่ของนางเอกแต้วสุกัญญาเพลงได้
ครูมันไม่มีการสอนพื้นฐานเหรอครูการร้องเพลงพวกผมไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
ครูนุกไปสอนนักเรียนหน่อย
ผมเป็นห่วงเด็กชายแมน เวลาร้องเพลงหลงหลงลืมลืมน่ะนะ
คืออย่างนี้นะ คือนักเรียนน่ะให้จำไว้เลย
ครับ
เวลาร้องเพลงน่ะเพลงมันมีลิขสิทธิ์
ครับ
ต้องรู้จักร้องหลบลิขสิทธิ์ด้วย
ร้องหลบลิขสิทธิ์
ใช่
เวลาร้องเราต้องรีบวิ่งหนีหรือว่ายังไงครู
ไม่ก็คือแบบเราอย่าไปร้องให้มันตรงคีย์
อ่ะยกตัวอย่างให้ผมดูหน่อยครับครูผมอยากดูตัวอย่างจากคุณครู
นางไอยังก่อนพาแดงนางไอยังก่อน
นักพาเด็กเอ่อนางไอของไอเอา
นางไอของไอมา
ครูนุจะสอนร้องเพลงนี้อ่ะฟัง
หลบลิขสิทธิ์ครูจะสอนร้องหลบ
เออ
เพลงนี้มันมีลิขสิทธิ์นะ
ลิขสิทธิ์
ร้องลบขี้บ่
ใช่มันต้องมีการหลบคีย์นะ
หลบทอนว่าไอ้ขี้ผู้ยิ่งบ่ว่าผมว่า
คันร้องคือเลยดิสิติดลิขสิทธิ์เด้
แมน
แม่น
ถ้าลองตรงปั๊บนี่คือไลฟ์สดตัดทันทีจะบอกให้
นี่
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้เราจะให้นักเรียนฟังเทคนิคการร้องเพลงแบบไม่ต้องติดลิขสิทธิ์
โอ้
วิชาไม่ล่าสุด
กินหอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไหม
โอ้
นี่อันนี้อันนี้อันขึ้นขึ้นแล้ว
โอ้ย
เอา
ท่อนท่อนต่อไป
เอาอย่างนี้เหรอคะ
เราต้องร้องหลบด้วยนะ
ใช่ เออหลบเลยเอาเขาจะขึ้นไหมสอนนักเรียนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ขึ้นไหมขึ้นไหม
เออ
เด็กชายนรากรร้องให้ครูฟังสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ร้องเหมือนครูร้องนะ
เดี๋ยวครูเอาตัวอย่างก่อนคนละท่อนเดี๋ยวอย่าแป๊บแป๊บนึงเดี๋ยวเราเราเป็น
อะไรนะ นี่เหรอ
sample ก่อนเจ้าก่อนเอาเจ้าขึ้นก่อนเออดนตรีมาเออเจ้าขึ้นท่อนแรกเป็นตัวอย่างให้นักเรียนก่อนต้องร้องแบบนี้ถึงจะสอบผ่าน
ใช่
ได้ครับครู
ฟังตัวอย่างครูนุกับครูจะร้องให้ฟัง
ตัวอย่างครูกับ
ต้องมีลีลาด้วยนะต้องมีท่าด้วยเออ
กินหอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไหม
คนเอิญน้องว่านางไอ
โอ้ย
ก็ได้ชายาผาแดงเอออย่างนี้เอาใหม่ทีนี้
สิบสองตอนหมด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจากเด็กชายแมนเลยรอบตอนนี้เป็นการสอบภาคปฏิบัติ
ใช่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 
โอ้ย
ใครร้องตรงลิขสิทธิ์สอบตกเออร้องยังไงก็ได้ให้ไม่ตรงลิขสิทธิ์
ใช่
เออเอาเริ่มเลยอาจารย์ครับ
เตียว
นางไอของไอ
ลาเสียจังไดลาแหงร้องเพลงมวนอยู่
เปิดซีนก่อนดอกเว้ย
มีซีนให้เบิ่งบ่
ร้องยังไงก็ได้ไม่ให้ตรงลิขสิทธิ์โจทย์ใหม่
ฟังครูนะครูจะร้องให้ขึ้นครูจะร้องขึ้นให้ฟัง
ใครจะขึ้นกันแน่
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไหม
เด็กชายแมน
เงางามปานว่าทางไหน อายก็ได้ชายาพา
เด็กชายท็อปเด็กชายท็อป
เออ
หมอโซ่ไปสี่สองก่อนก่อนชี้ไอ้แดงโอเคครับ
เด็กชายนนท์ เด็กชายฮอนนี่
เดลายพี่พาง งามงาน เวลา
ทางป่า ฮอดนะเพียนมาจากกันเจ้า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 เร็ว
เจ้าว่าดอกดังอ้ายลืมเข้าใจ เข้าปักวัน
จนมีลูกมีเต้าน้ำเจ้า ไอ้ดาจะต้องแย่
เด็กชายท็อปเอา เดี๋ยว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  หนูกรีดทำไมลูก
นี่ ให้ผมบอกนะครับ บต่างจากผมกรีดบางหันเลยนี่ คือผมคือคือผมสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วครับผมผมเพียงได้อย่างเดียวคือผมกรีดนี่แหละผมได้กรีดนะบางหัน
คุณครูครับ
เกี่ยว
เด็กชายท็อปคือแตกสาวครับ
เราไปบ่เป็น
เด็กเด็กชายท็อปไม่ได้แตกสาวแต่เด็กชายท็อปอึดอัดแห้ง จะที่ไปทางไหน
ครูครับผมว่าเด็กไทยแมนขึ้นสูงไปไหมครับครู
ใช่เป็นพ่อเด็กชายแมนนั่นแหละ
เอาต่ำๆก็ดีไหมครูเพื่อนไปไม่ได้เลย
โอ้โอ้
เอาต่ำๆเหรอ
ต่ำๆครับคร
โอ้เอาตามูจากอะไรอาจารย์ครับมาใหม่ครับเพลงนี้ครับ เมื่อกี้มันที่สูงเนาะมันไปยาก
ไปจะขึ้นต่ำๆเด้อ
โอเคโอเคโอเค
นักเรียนผู้หญิงร้องไห้แล้วครู
อะไรนะ
นักเรียนผู้หญิงร้องไห้
ทำไม
เขาว่าคนนี้แตกสาว
ใครว่าติดติ๊กตอกแท้ละ เอาครูนุมา
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นมา
เด็กชายแมนเด็กชายแมน
พองามปานว่านางไอ อายก็ได้ชายาผาแดง
เด็กชายท็อปเร็วๆอือ
โอ้โห
โอ้ย
มันต่ำเดี๋ยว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 อาจารย์เดี๋ยวเปล่าเออ
โอ้ยครับผม เด็กไส้แม่นกับตำโพดครับผมผมไปต่อมาได้
โอ้
สิ่งที่สีตำก็เสียงมันคือผมห่างนี่แหละครับเสียงห่างผมนี่แหละ
ทีนี้เปลี่ยนเป็นทดสอบนักเรียนผู้หญิง
อ่า
เออ
นักเรียนผู้หญิง
ใช่เปลี่ยนทดสอบเป็นนักเรียนผู้หญิง นักเรียนผู้